เปิดมาที่7ล้าน3เปิดมาไม่น่าเกลียดเลย เปิด damage มาหลัก7ล้าน3แล้วการที่เราเก็บ24คีเนี่ยมันติดคี100%แบบนี้เลยครับ17ล้านนี่อีกุโซ คามิฮามิ ย่าตายยังไงก็ตายโอเคนะครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งแล้วกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ถึงคิวของคลิปโกจิต้า 5 ปีกันบ้างดีกว่านะโกจิต้า 5 ปี EZA ก็เป็นร่างฟิวชั่นที่ว่าหลายคนชื่นชอบไม่แพ้กับเบโต้เลยนะผมว่าเผลอๆนี่มีคนชอบกับเบโต้ด้วยมั้งรู้สึกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นะมาลองดูความสามารถกันนะของผมนี่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ ID ผมเองและเปิด2เส้นทางนะครับแต่ว่าลิงก์เนี่ยยังไม่ได้อัพเวลลิงก์10ทุกลิงก์ขนาดนั้นมีแค่ไม่กี่ลิงก์ลิงก์เดียวมีแค่ลิงก์เดียวที่ลิงก์10ประมาณเวล7เวล8ประมาณนี้ แต่ว่าก่อนจะไปกันเนี่ยมาลองดูความสามารถกันก่อนนะในร่างผมดำนะครับบอกเลยว่าในร่างผมดำทั้ง2ตัวนะ5ปีร่างต้น2ตัวเนี่ยความสามารถเหมือนกันเลยยกเว้นผู้นำเพราะผู้นำมันจะนำต่างแค่แคทโพซาร่าแล้วก็ฟิวชั่นอย่างโกจิต้าเนี่ยนำ Final Trump Card แล้วก็ฟิวชั่น 170% ส่วนท่าไม้ตายก็เหมือนกันหมดเลยนะครับท่าเล็ก stack damage เพิ่ม defense ตัวเอง 30% 1 turn ท่าใหญ่ก็ stack damage เหมือนกันแต่ว่าเพิ่ม defense ตัวเอง 50 ส่วนเรื่องความสามารถเนี่ยในความที่ว่ามันเหมือนกันเลยในร่างต้นกับเบโต้นะถ้าใครดูคลิปเบโต้เนี่ยจะเห็นว่าความสามารถในร่างต้นเป็นยังไงของโกจิต้าเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยตามกันไปเลยนะครับก็จะขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นความสามารถขึ้นมาตรงหน้าจอแล้วกันแต่ว่าผมจะไม่ได้อ่านจอลึกมากเราจะไปดูอีกทีนึงก็คือร่างบูกันเลยเพราะว่าร่างบูเนี่ยมันจะต่างกันส่วนหนึ่งเลยนะครับในร่างบูนะร่างแปลงร่างนะครับผมในร่างบูของโกจิต้าเนี่ยเงื่อนไขแปลงร่างก็ผ่านเวลาไป4 turn นะครับเหมือนของเก่าเลยผ่าน4 turn ปุ๊บแปลงร่าง auto อัตโนมัตินี่โกจีต้าบู ผมว่าในร่างบูอ่ะ art ของโกจิต้าแม่งดูเท่กว่านะ art แม่งดูสวยมากไอออร่าอะไรของมันเนี่ย ตอนมันใช้ท่าแบบอย่าเบ่งพลังใส่บูลลี่โคตรเท่เลยในร่างบูนะครับท่าไม้ตายก็ยังไม่ได้แตกต่างกันนะเหมือนกันกับเบโต้บูเลยก็คือท่าเล็กเพิ่ม ATK Defense 50% 1 turn ส่วนท่าใหญ่เพิ่ม Defense แบบ 50% 3 turn นะครับเป็นกึ่ง stack เอาไว้เผื่อ turn หน้าได้อะไรแบบนี้เวลาตีท่าใหญ่นะครับแต่ว่าความสามารถ passive มันจะเริ่มต่างกันนิดนึงส่วนหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับอย่างรู้กันว่าพอเป็นร่างบูเนี่ยโผล่มา turn แรกในร่างบูทั้ง2ตัวนะครับสามารถหลบ 100% ได้หมดเลยหลบทุกการโจมตี 100% ภายใน turn แรกที่มันแปลงร่างมาครั้งแรกนะครับมี ATK Defense ตั้งต้น 150% แล้วก็คีบวก 5 ตีเบิ้ลธรรมดา 2 ครั้งอันนี้เป็นจุดที่แตกต่างแล้วนะครับของโกจิต้าเนี่ยเวลาเล่นช่อง 2 ไม่ก็ช่อง 1 เนี่ยเวลาโจมตีในช่อง 2 ช่อง 1 นะครับโกจิต้ามีคีเด้ง 5 คีตีเบิ้ลธรรมดา 2 ครั้งซึ่งแต่ละครั้งมีโอกาสเป็นท่าไม้ตายที่ medium chance หรือว่า 30% แถมตีเข้าสีด้วยผมลืมไปเลยจุดเด่นของโกจิต้าก็คือมันตีเข้าสีได้ในช่อง 1 ช่อง 2 นะครับแต่ว่าถ้าเล่นไปช่องที่ 3 ในช่อง 3 โกจิต้าจะได้คีบวก 7 ตีเบิ้ลท่าไม้ตายเพิ่มแล้วก็โอกาสในการหลบการโจมตีที่ great chance หรือว่า 70% แล้วก็ความสามารถในการเก็บ passive เหมือนกันนะครับมีคีบวก 1 ATK Defense บวก 22% ต่อการโจมตีที่ทำได้บวกสูงสุดก็คือคีบวก 5 ATK Defense 88% เท่ากันไม่ได้มีใครน้อยหรือมากกว่า นะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต่างกันกับไอความสามารถตอนตีเบิ้ลเมื่อกี้นะครับสุดท้ายก็คือของโกจิต้าเนี่ยจะทำการตี critical แน่นอนนะครับตีคริ 100% ถ้าหากว่าโกจิต้ากด Active Skill หรือว่าเก็บหลอดไม้ตาย 24 คริจะได้การตีติดคริ 100% นะครับถ้าของเบโต้เนี่ยจะเป็นทางสายเบิ้ลไงแบบว่าตีเบิ้ลเก่งๆไปเลยเอาง่ายๆโกจิต้าเป็นสาย damage แต่ว่าเอาชัวร์นะครับตีเข้าสีตีคริ 100% เข้าไปเลยจังๆโกจิต้าจะตีเบิ้ลได้น้อยกว่าเบโต้แต่ว่าโกจิต้าจะตีมันจะ damage หนักมากกว่าก็คือมันมีคริมาให้ 100% นั่นแหละแต่ถ้าเบโต้เราอัพคริอ่ะมันก็พอๆกันนะ ไม่ใช่เบโต้จะเบากว่าโกจิต้าหรือว่าโกจิต้าจะเบากว่าเบโต้อะไรนะครับมันอยู่ที่ว่าใครตีบ่อยมากกว่าใครมีดวงมากกว่าในการเล่นครั้งนั้นในตอนนั้นใครเล่นขึ้นมากกว่าก็ตามนั่นแหละนะครับแล้วก็ Active Skill ในร่างบูนะเป็นการยิงพลังขึ้นเต่านะเงื่อนไขในการใช้ก็เหมือนกันนะครับใช้ได้เมื่อผ่านในร่างบูไป1 turn แล้วก็ศัตรูเนี่ยเลือด 50% หรือว่าต่ำกว่าก็สามารถใช้พลังขึ้นเต่าปิดฉากได้เลยสำหรับโกจิต้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับความสามารถของโกจิต้าในร่างบูนะครับก็จะแตกต่างกับเบโต้นิดหน่อยแหละแต่ว่าหลักๆความสามารถโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมก็คือจะคล้ายๆกันเลยนะหลักการการเล่นเหมือนกันเด๊ะๆนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าตอนเล่นจริงมันจะทำ damage ได้สักขนาดไหนกันเชียวนะครับ มาครับถือว่าเปิด turn ได้สวยนะครับเพราะว่าโกจิต้าแดงโผล่มา turn แรกนะทำให้มันมีเวลาในการ stack 2 turn ในร่างผมดำเลยทำให้พอมันตีร่างผมดำบ่อยครั้งอ่ะ ร่างบูอ่ะ damage ก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเอาจริงถ้าคุณอยากให้ damage มันแรงในร่างบูมากกว่าเดิมอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างแรกอ่ะคุณตีไม้ตายบ่อยขนาดไหนนะตรงนี้ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณโผล่มา turn แรกอ่ะมันจะมีโอกาสในการ stack มากกว่าตอนโผล่ turn 2หรือว่า turn 3อะไรแบบนี้แน่นอนนะครับมาเก็บไม้ตายใหญ่ไปเลยแล้วมันจะมีการบวกคิ4คิ เมื่อโจมตีนะตอนนี้เราได้เก็บ24คินะครับมี support จากพิโกโร่30ลิงก์กับลิงก์ได้กี่ลิงก์เนี่ย3เหรอประมาณ3ลิงก์เนาะ defense ตั้งแค่130,000เองนะก็ตามสไตล์ของ5ปีแหละเนาะมันจะบางอย่างนี้แหละของเบโต้ก็เหมือนกัน130,000 120,000นี่เหมือนกันเลยเด๊ะๆเปิดมา defense เท่ากันนะครับ damage น่าจะเท่ากันเช่นกันแหละคือในร่างผมดำอย่างที่ผมบอกไปในคลิปเบโต้มันคือร่างในการ standby ก่อนจะเป็นร่างบูนะครับเป็นร่างที่ว่า warm damage ก่อนตี damage บ่อยๆใส่เข้าไปก่อน สะกิดศัตรูทีละนิดทีละน้อยก่อนแล้วค่อยเป็นร่างบูทีเดียวจบเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจริงในร่างต้นมันก็ damage ไม่ได้น่าเกลียดนะก็ยังทำหลัก5ล้านอะไรอย่างนี้ได้เพราะมันมีตีเบิ้ลแถมให้ไงเบิ้ล great chance อะแต่ว่านี้ไม่ติด แล้วเบิ้ล2ครั้งเบิ้ลธรรมดาหมดเลยโอ้โห ทั้งจากกระดานจาก passive เป็นเบิ้ลธรรมดาทั้งนั้น ทำไมกันนะเนี่ยบางทีถ้าเราดวงไม่ดีมันก็จะ stack ได้แค่นี้แหละครับมันก็จะตีครั้งเดียวแล้วก็จบไป ถ้าใครดวงดีหน่อยมันจะตีเบิ้ล1ครั้งแบบเบิ้ล1ครั้ง2ครั้งใน1 turn เลยนะตีไม้ตาย3ครั้งต่อ turn หนึ่งอ่ะแล้วคิดสภาพตอนเป็นร่างบูดิโอ้โห damage นี่กระจายนะฮะขอติดเบิ้ลไม้ตายเพิ่มได้ไหมขอติดเบิ้ลไม่ใช่เองไม่ใช่เอง <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่นาย ทีนี้พอมันเลือดเหลือน้อยพอเซลล์มันเลือดเหลือน้อยเดี๋ยวโกจิต้าจะตีเบิ้ลไม่ได้เพราะว่าเซลล์มันจะตายก่อนนี่แหละ แต่ damage มัน3ล้านอาจจะฆ่าไม่ได้ด้วยซ้ำนะต้องให้มันติดเบิ้ลอะไรเงี้ย ผมว่า damage ในร่างต้นน่ะมันเบาถือว่าดีเลยเว้ยจะได้ให้มันมีโอกาสในการตีเบิ้ลซ้ำได้เพราะบางทีอย่างเงี้ยเวลาศัตรูใกล้ตายอ่ะถ้ามันตีแรงๆอ่ะศัตรูมันจะตายก่อนได้ติดเบิ้ลไงอันนี้ถือว่าโชคดีที่มันแบบตีไม่ได้ติดคีย์บ่อยขนาดนั้น เลยได้ตีเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคก็ถือว่าเราได้ตีไม้ตายร่างผมดำมา3ครั้งนะก่อนจะเป็นร่างบูกันตีไม้ตายมา3ครั้งเดี๋ยว turn หน้านะครับ turn หน้าจะเป็น turn ที่โกจิต้าบูนะครับทั้ง2ตัวได้วนกลับมาเจอกันทั้งโกจิต้าฟ้าและโกจิต้าแดงเลยบอกเลยว่าแม่งโคตร perfect จริง เอาละครับมาคราวนี้แหละของจริงจะเริ่มขึ้นแล้วนะเซลนะเตรียมรับแรงกระแทกให้ดีนี่เปิดด้วยโกจิต้าฟ้าก่อนนะครับผม ว่าหนึ่งสิ่งที่มันดีมากในตัวของ5ปีโกจิต้าที่มันดูเด่นกว่าเบโต้ก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องคู่ลิงก์ของมันอ่ะ เพราะว่าคู่ลิงก์มันเด่นกว่ามากนะฮะเพราะว่าเป็นโกจิต้าฟ้าไงแล้วโกจิต้าฟ้าเนี่ยมันเพิ่งจะได้ EZA ไปหมาดๆนี่เองในกิจกรรม8ปีนี่แหละใช่ไหมไม่ใช่8ปีกิจกรรมไอโกฮังกับเซลมูวี่ใช่ป่ะนั่นแหละมันแค่แบบแป๊บเดียวเองนะครับทำให้มันยังเล่นเก่งได้อยู่ในมันยังติดเป็น meta ในตัวละครในเกมอยู่แหละแล้วแบบว่ามันสามารถเอามายืนเล่นให้กับ5ปีโกจิต้าในช่องที่1ได้ไงเพราะว่ามันโอกาสหลบ great chance แบบว่าเอาไว้เล่นแบบตอนที่ว่า ผ่านในร่างบูไปแล้ว turn หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า turn เนี่ยหลังจากร่างบูแปลงมาครั้งแรกนะครับมันหลบ 100% อยู่แล้วก็เลยแบบเล่นช่องแรกหรือว่าช่องไหนก็ได้ทุกช่องเลยช่อง1ช่อง2ได้หมดไม่ต้องกลัวจะโดนโจมตีนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะให้เล่นอย่างนี้เหมือนเดิมมาแหละโกจิต้าฟ้าเล่นช่องแรกไปเอาลิงก์ LR กับตัว7ปีด้วยนะครับผมมา อันนี้น่าจะเป็นลิงก์แบบว่า full link เลยเพราะเรามีลิงก์ LR ชนกับ7ปี defense ตั้งต้นมา130,000นะครับจะเปิดมาประมาณนี้ แต่ว่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับถ้าอยากให้มัน defense ขึ้นสักหลัก 300,000 400,000 เนี่ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเปิดมามันบางจริงแต่ว่าคุณแค่ให้มันเล่นช่อง2มันก็จบแล้วเว้ย เปิดมาบางก็จริงแต่มันมีหลบ 100% ไงถ้าเกิดว่าดาดไม่ล็อกให้เราหลบก็สบายแล้วครับมันแค่เปิดมาแบบ defense น้อยแต่ว่าเอาจริงอ่ะมันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วในการหลบ 100% ของมันใน turn แรก แล้วหลังจากพอมันเก็บ passive เข้าไปนี่ก็คือ defense เนี่ยขึ้นสักหลักแบบ 200,000 300,000 ได้เลยอยู่แล้วชิวๆแบบว่าการตั้งต้นนะฮะไม่ได้บวกหลังยิงอะไรทั้งนั้นเปิดมาที่7.3 ล้านเปิดมาไม่น่าเกลียดเลย เปิด damage มาหลัก7.3 ล้านแล้วการที่เราเก็บ24 คีเนี่ยมันติดคี 100% แบบนี้เลยครับผมติดเบิ้ล6ล้าน จริงๆไม่อยากให้มันเป็นติดเบิ้ลท่าไม่ตายเพราะมันจะฆ่าเซลล์ตายก่อนได้ stack เพิ่ม <laughs> นี่แหละ damage มันฆ่าได้ตายก่อน <laughs> ก็เลยตีไม้ตายตีไปแค่2ครั้งอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ passive มันเก็บง่ายมาก passive เก็บแค่4ครั้งคือเต็มแล้วโคตรดีผมโคตรชอบไอตอนเก็บ passive แม่งเก็บง่ายจริงฮะเก็บแป๊บเดียวหมดโอ้โห easy มากจริงเรากลับมาแล้วนะครับหลังจากเก็บ passive ไปแค่2ครั้งเท่านั้นโอ้โห rotation turn แม่งของจริงนะเนี่ย โอ้เซลล์ไม้ตายดักหน้าเข้ามาใส่เราชิบหายแล้ว โกจิต้าฟ้าทำไงเนี่ยหลบปะจะหลบใช่ไหม นายจะหลบใช่ไหมนะครับแต่ว่า turn มันแข็งแกร่งจริงนะ มันเด่นกับเบโต้ตรงนี้แหละเพราะว่าคู่ลิงก์มันดีอย่างเบโต้อ่ะคู่ลิงก์มันไม่เด่นเท่าโกจิต้าฟ้าไงมันเอามาเล่นดักหน้าให้เบโต้5ปีไม่ได้นะครับก็เลยเนี่ยดูดิโกจิต้ากูบวกโกจิต้าฟ้านี่คือศัตรูนี่คือรับ damage ไม่ไหวผมบอกเลยนะ จริงๆผมสามารถกด active ได้แต่ว่าผมยังไม่อยากใช้ตอนนี้เท่าไหร่หรอกอยากเก็บไว้ใช้แบบทีเดียวจบเลยอะไรเงี้ย คงต้องลองเสี่ยงให้พี่ต้าฟ้าติดโอกาสหลบแล้วกันผมใช้เทียมกันด้วยกันตายเอาหนาไว้ก่อน น่าจะโดนน่าจะไม่น่าตายหรอก นะครับมี support จากพิกโลผมลืมดู defense หรือว่าผมดูแล้วแต่ว่าผมไม่ได้แจ้ง <laughs> ผมกดดูแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ดูเองหรือเปล่ามา damage โกจิต้าฟ้า8.8 ล้านจัดไปครับ อันนี้ขนาดโกจิต้าฟ้าผมไม่ได้ up link นะแล้วก็2เส้นทางนะครับผม บอกเลยว่าเอาเรื่องเอาจริงมันจะขึ้นหลัก10ล้านสบายก็เป็นโอ้โห มันจะไม่เปิดโอกาสให้ต้าแดงได้ตีเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเป็นดาวลุงนี่คือมันน่าฆ่าเซลล์ได้เลยมั้งแบบว่าเซลล์เกือบตายอ่ะ คือตอนนี้กูจะต้าแดงกูได้ตีแค่ทีแล้วก็จบอีกแล้วเนี่ย damage 10 ล้านนะครับ กลายเป็นว่า passive เก็บแค่3ครั้ง <laughs> โกโยต้าฟ้าแม่งแย่งงานหมดเลย rotation แม่งระเบิด damage จริงๆนะครับเพราะว่าโอ้โหแค่ตัวจากต้าฟ้าเนี่ยก็ระดับไหนแล้วตีคี100%แล้วตีแต่ละครั้ง damage มันหลัก9ล้าน up อยู่แล้วอะจริงๆยังไงก็9ล้านยิ่งใครดาวลุงอะก็ต้อง10ล้าน easy อยู่แล้วนะครับติดเบิ้ลนู่นนี่นั่นโอ้โหมัน over จริงๆครับมัน over จริงๆมาครับกลับมาอีกครั้งคราวนี้ผมจะไม่ปล่อยให้โกโยต้าฟ้าได้แย่งงานแล้ว ให้แม่งเล่นช่องแรกกันแหละจบ <laughs> เล่นช่องแรกเท่ากับได้ยิงก่อนแค่นั้นนะครับจังหวะ turn ก็เป็นใจด้วยแหละมา defense ตอนนี้เท่าไหร่ดูซิ defense 330,000นี่อันนี้เก็บภาษีไม่เต็มนะขาดแค่อีก1ครั้งนะครับ ยอดมากจริง แต่ว่า damage ตอนนี้น่าจะขึ้นหลัก11ล้านประมาณนั้นได้มั้ง10ล้านแบบไม่มี sup ไงเมื่อกี้มี sup จากพิโกโลนะครับ10ล้านนี่คือมันการันตีคีคือ damage มันหนักแน่นกว่าเบโต้แหละมันเอาคีมันคือมันไม่ใช่หนักแน่นกว่าเรียกว่ามันเอาแน่เอานอนได้มากกว่าดีกว่านะครับผม เพราะเอาจริงอ่ะผมว่าเบโต้หนักแน่นกว่าให้มันเพราะว่าเบโต้มันตีเบิ้ลเก่งขนาดนั้นน่ะเราแค่ต้องไป ยัดคีให้มันมันก็พอแล้วไงถ้าเราปวดเส้นทางนะครับแต่ถ้าเทียบแบบ 55% น่ะโกโยต้าดีกว่าแบบเห็นได้ชัด ถ้า 55% แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เขามีปลดทางกันหลายหลายแบบส่วนใหญ่อะน่าจะปลดทางกันมากกว่ามี 55% เว้ยตัว5ปีอะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าปลดเส้นทางเบโต้จะดูสะใจมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับเอาละครับผมว่าโอ้โหมันเป็น turn ที่เซลล์ต้องตาย 1,000,000%แน่นอน เซลตาย1,000,000%คุณก็รู้ว่าเรามี Active Beta 8 ปีเนี่ย support 80 โอ้โห ไม่อยากคิดสภาพเลย เซลเอ้ย กูสงสารมึงจริงๆว่ะ โดยเธอเนี่ยผมจะทำการกด Active Skill นะครับผม เพราะว่าคลิปเบโต้เนี่ยผมไม่ได้โชว์ Active แต่ว่าคลิปโกจีต้าได้โชว์ แล้วคือความดีของ 5 ปีเนี่ย ความเทพของ 5 ปีเวลาได้ Active Skill อะ ถ้าเราอ้าว ศัตรูมันไม่เลือดต่ำกว่า 50 สรุปกูก็ไม่ได้โชว์อยู่ดีอ้าฮ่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 าแม่งเลยไม่เป็นไร เราจะได้โชว์อะไรรู้ไหม เราจะได้โชว์สิ่งนี้นะครับผม สิ่งที่เราเรียกว่า damage damage แต่ว่าจริงๆเล่นช่องกลางได้ full link นะ ได้เก็บ full link ได้ link LR ไง แต่ผมก็อยากให้ ผมไม่อยากให้โกจิต้าฟ้าแย่งงานแล้วอะ แต่มันจำเป็นต้องเล่นอย่างเงี้ย มันจำเป็นจริงๆเว้ย ขอให้โกจิต้าฟ้าอย่าคึกขนองแล้วกัน อย่าคึกขนอง ให้มันห้ามหลบอะจะห้ามได้ไหมอะแบบว่าตอนนี้ไม่อยากให้มันหลบแล้วอะอย่าหลบนะ ไอ้จังหวะที่แบบว่าอยากให้หลบมันไม่ยอมหลบไงดังนั้นมาอย่าหลบนะ อย่าหลบเอ้ยหลบเรียบร้อยครับ damage โกจิต้าน่าจะ9 ล้าน อย่าเบิ้ลก็พอ ขอแค่อย่าเบิ้ล เพราะเดี๋ยวมันจะแรงเกินไป เดี๋ยวโกจิต้าแดงกูตีหนึ่งครั้งแล้วเซลล์ตายหาอีกอะ อยากเห็นมันติดเบิ้ลเลยอย่างนี้หน่อยครับผม โอเคมา เลือดเหลือ5หลอดน่าจะพอได้โชว์บ้างแหละ17 ล้าน นี่17 ล้าน let's fucking go การันตีคี100%นะครับ มีโอกาสเบิ้ลอีก2ครั้งเป็น medium chance ติดกี่ครั้งเบิ้ลธรรมดา4ล้านอยู่นะ และทุกครั้งที่โจมตีมันก็ติดคีหมดอะยังไงถึงแม้จะเป็นเบิ้ลธรรมดา มันก็ตีขึ้นหลักแบบ2ล้าน3ล้าน4ล้านได้อันนี้นะครับ นี่แหละ แต่ผมว่าถ้ามันติดเบิ้ลไม้ตายเนี่ยตีไม้ตายสักหลัก10ล้านได้เลย เพราะถ้าเกิดขนาดเบิ้ลขนาดตีไม้ตายใหญ่ยัง17ล้านอะถ้าติดเบิ้ลไม้ตายน่าจะสัก10กว่าล้านได้12ล้าน13ล้านประมาณนั้นน่าจะถึงอยู่นะครับเรียกได้ว่าเวอร์มากๆจริง เอาละครับ ตอนนี้นะครับผมมาเล่นอีกด่านหนึ่งเป็นด่านบริเลโซนแล้วว่าได้ทำจังหวะในการกด Active Skill เรียบร้อยทุกอย่าง Perfect Set up ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เพราะผมกลัวว่า เดี๋ยวจะไม่ได้โชว์ Active Skill อีกแล้วไง ผมอยากเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงมันจะตีเข้าเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัว 5 ปีเนี่ย Active มันแรงด้วยการที่ว่าเวลาเก็บ 24 คีนะครับ หรือว่ากด Active ตัวของต้า 5 ปีเนี่ยมันติดคี 100%ไงทำให้การยิง Active ของโกจิต้า 5 ปีมันจะเอาแน่เอานอนได้มากๆนะครับ อย่างเงี้ยผมว่าบูลลี่ตายแล้ว นะ ไม่ว่าบูลลี่จะเหลือสัก 3 หลอด หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ผมว่าบูลลี่เนี่ยโดนทีเดียวน่าจะจุกมากๆเหมือนกัน มี support จากพิโกโล 30 นะครับ ลิงก์ก็ประมาณนี้นะ defense ตั้งต้น 401,000 เลยเหรอ 401,000 ตั้งต้นนะครับ สุดยอดมากมาอย่าให้เสียเวลาเพิ่มเลยเรามาดู Active โกจิต้า 5 ปีกันดีกว่านะครับผมไป ยิงมัน ตรงตามเนื้อเรื่องเลยเนี่ย อีกุโซ คามิฮาเม ย่าตายยังไงก็ตาย ของเดิมก็แรงนะ active อะก่อน EZA ก็แรงนะแต่ว่า EZA เสร็จติดคี100%นะครับ12 ล้านไอ้เหี้ยมันใช้ปิดฉากด่าน red zone ได้เลยนะพูดถึงแล้วอะเพราะเงื่อนไขในการใช้จะคล้ายกับตัวของเวอร์ไวโกนาเมกและก็ฟรีเซอร์ที่ว่าใช้ตอนศัตรูเลือดต่ำพอดี อันนี้ใช้ตอนศัตรูเลือดต่ำกว่า50อะซึ่งถึงแม้จะฆ่าไม่ตายแต่ถ้าเราได้ตี damage ภายใน turn ได้อะผมว่ายังไงก็ร้อยทั้งร้อยอะมันก็ต้องตายอยู่ดีเว้ยโดนทั้งจาก damage active แล้วก็จาก damage ของตัว มันเองภายใน turn อะสุดยอดยังไงก็ตายนะครับแต่ว่าจริงๆอะถ้าเกิดว่าเราอยากเอาชัวร์นะครับไปยิงช่อง3ไปเล่นยิง active ช่อง3แล้วก็เอาให้มันกลับมาเล่นช่อง1ช่อง2ใหม่อ่ะมันจะยังได้ passive ในช่อง3เลยก็คือ passive ในการหลบ gauge chance แล้วก็ตีเบิ้ลไม้ตายเพิ่มจากการที่ได้ไปโจมตีช่อง3นะครับมันสามารถใช้ combo กันได้แต่ว่าอันเนี้ยศัตรูมันเลือดน้อยแล้วไงก็เลยใช้ปิดฉากไปเลยช่างมันนะครับประมาณนี้นะโหดมากจริงโหดทั้งคู่นะทั้งต้าทั้งโต้เลยครับอยู่ที่ใครชอบตัวไหนมากกว่าใครแรงอวยใครก็ไปทางนั้นเลยนะแต่ว่าผมชอบโกจิต้ามากกว่าตรงจุดหนึ่งก็คือตรงจุดคู่ลิงก์ของมันนะครับเบเกโต้เนี่ยหาคู่ลิงก์ดีๆยากแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าเบเกโต้แดงเวอร์ไวได้ EZA นะครับจุดจบนี่มาของมาเยือนบอสเลยเบเกโต้เวอร์ไวแดงบวกกับเบเกโต้บู5 ปี EZA โอ้โห นะเกมขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะมันจะเป็นสุดยอด rotation สุดยอด damage โคตรโคตรเลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้คลิปนี้ไปแล้วครับผม bye bye ครับ